สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันณัฐรัตน์ตรีพรชัยศักดิ์
นพธิราเอกสิทธิชัยค่ะ
พัฒนลีอธิชาธนสิริค่ะ
พวกเราเป็นผู้จัดทำโครงการ The Intern กลยุทธ์บริหารความประทับใจในที่ฝึกงาน ซึ่งเป็นโครงการหลักสูตรหนึ่งวันที่จะช่วยเพิ่มพูนทักษะการบริหารความประทับใจสำหรับนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั่นเองค่ะ สำหรับแรงบันดาลใจที่ทำให้พวกเราเลือกสร้างสรรค์โครงการ The Intern ขึ้นนะคะ เกิดขึ้นจากการที่เราได้ลงสำรวจพื้นที่จริงและได้พูดคุยกับบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการฝึกงานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนิสิตชั้นปีที่สี่นะคะ อาจารย์ที่ปรึกษาการฝึกงาน และผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคลในองค์กรค่ะ แม้ว่านักศึกษาฝึกงานที่เพิ่มขึ้นในแต่ละปีนะคะ จะเป็นสัญญาณที่ดีของกระแสการฝึกงานในประเทศไทย แต่เรายังคงพบปัญหาหลักที่นิสิตทุกคนล้วนพบในการฝึกงานค่ะ อย่างแรกคือปัญหาเชิงการสื่อสารนะคะ เช่น การเลือกใช้ช่องทางการสื่อสารที่ไม่เหมาะสม การใช้ภาษาในการสื่อสารที่ไม่รื่นหูนักกับผู้บังคับบัญชา อีกอย่างหนึ่งคือการที่นิสิตไม่สามารถปรับตัวกับวัฒนธรรมองค์กรได้อย่างเหมาะสมค่ะ ปัญหาเหล่านี้ล้วนเกิดจากปัจจัยสำคัญสองประการ อย่างแรกคือการที่นิสิตขาดการตระหนักรู้ในตัวเองว่าตนเองนั้นมีจุดแข็งหรือจุดอ่อนที่ตรงไหนบ้าง และอีกประการหนึ่งคือการที่นิสิตบกพร่องข้อมูลสำคัญขององค์กรที่จะเข้าไปฝึกงาน คือทราบเพียงแค่ผิวเผิน แต่ไม่ทราบรายละเอียดเชิงลึกว่าองค์กรนั้นมีลักษณะการทำงานหรือการสื่อสารแบบไหนนั่นเองค่ะ ท้ายที่สุดแล้วจึงทำให้นิสิตไม่สามารถสร้างความประทับใจแก่บุคลากรในองค์กรได้ และทำให้ความประทับใจในระยะยาวเนี่ยเกิดขึ้นได้ยากหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยค่ะ ด้วยเหตุนี้เองค่ะ โครงการ The Intern กลยุทธ์บริหารความประทับใจในที่ฝึกงาน จึงได้เกิดขึ้นด้วยการปูทางและความรู้ให้กับนิสิตในเรื่องการบริหารความประทับใจในที่ฝึกงาน และเป็นการวางรากฐานที่มั่นคงในการที่นิสิตสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพในอนาคตได้อีกด้วยค่ะ
โครงการ The Intern กลยุทธ์บริหารความประทับใจในที่ฝึกงาน อย่างแรกเลยค่ะ เราต้องการสร้างความรู้ความเข้าใจในเรื่อง Impression Management หรือการบริหารความประทับใจให้กับผู้เข้าร่วมโครงการ ซึ่ง Impression Management ที่ว่านี้นะคะ ก็คือกระบวนการที่บุคคลพยายามจะเข้าไปมีอิทธิพลต่อมุมมองความประทับใจที่ผู้อื่นมีต่อตัวเราค่ะ ด้วยการสร้างรักษาและป้องกันภาพลักษณ์ของตัวเราให้ดีและเป็นที่น่าพึงพอใจในระยะยาว โดยเราก็ต้องคำนึงถึงทั้งความคาดหวังของฝ่ายตรงข้ามและฝ่ายตัวเราเองค่ะ สำหรับความคาดหวังของตัวเราเองนะคะ ในบริบทของการฝึกงานก็คือเป้าหมายในการเข้าไปฝึกงานค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะมีก่อนจะเข้าไปฝึกงานจริงๆ เพราะว่าเป้าหมายนั้นจะมีผลทั้งต่อพฤติกรรมการแสดงออก รวมถึงความกระตือรือร้นของเราในการทำงานค่ะ และที่เราต้องคำนึงถึงความคาดหวังของฝ่ายตรงข้าม ก็เป็นเพราะว่าความประทับใจค่ะ จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ performance ของตัวเราสูงกว่า expectation ของเขา หรือก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่การปฏิบัติงานและปฏิบัติตัวของนิสิตฝึกงานทำได้ดีเกินกว่าความคาดหวังขององค์กร หรือว่าคนในองค์กร เมื่อนั้นนิสิตฝึกงานก็จะสร้างความประทับใจให้เกิดขึ้นได้ค่ะ และจริงๆแล้วนะคะ เราสามารถสร้างความประทับใจให้เกิดขึ้นได้ ตั้งแต่วันแรกหรือว่าก้าวแรกที่เข้าไปฝึกงานเลยค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องของ first impression หรือว่าการสร้างความประทับใจแรกพบนั่นเอง โดยโครงการ The Intern ของเรานะคะ ก็มี สอง กิจกรรมค่ะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความประทับใจ ก็คือกิจกรรม The Impressive Ones และกิจกรรม Internships Day One ค่ะ กิจกรรม The Impressive Ones นะคะ เป็นกิจกรรมที่ให้ผู้เข้าร่วมโครงการค่ะ แต่งตัวมาในวันงานด้วย dress code คือชุดอะไรก็ได้ที่จะทำให้เป็นที่ประทับใจในที่ฝึกงาน แล้วก็มาถ่ายรูปกันในวันจริงค่ะ จากนั้นเราก็จะขึ้นรูปของผู้เข้าร่วมโครงการทุกคนอย่างเร็วๆ แล้วให้แต่ละคนช่วยกันเลือกค่ะว่าเขาชื่นชอบหรือว่าประทับใจภาพไหนเพราะอะไร เพราะว่าแต่ละคนนะคะเขาก็เลือกกันแตกต่างกันไปค่ะ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน คือพอทุกคนได้ดูรูปแล้วนะคะ เขาจะสามารถอธิบายได้เลยค่ะ ว่าเขาคิดว่าคนในรูปนั้นน่ะเป็นคนแบบไหน อย่างเช่นเขาบอกว่าคนนี้น่าจะเป็นคนที่ดูเรียบร้อยพูดน้อย หรือว่าคนนี้ดูเป็นคนที่มีของน่าจะมีความสามารถ นั่นหมายความว่าจริงๆแล้ว เรารับรู้และตัดสินคนคนหนึ่งในเวลารวดเร็วมาก โดยที่เขายังไม่ได้พูดออกมาเลยด้วยซ้ำค่ะ ก็สอดคล้องกับเรื่อง first impression ที่มันจะเกิดขึ้นเร็วมากๆ เพียงเวลาไม่กี่วินาทีที่เราเจอกัน และพบว่า สาม องค์ประกอบหลักๆ ค่ะที่เขาจะดู ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แรกค่ะ เราจะดูจากภาษาท่าทาง รวมถึงภาพลักษณ์ภายนอกทั้งหมด ทั้งเรื่องการแต่งกาย สีหน้าท่าทาง ส่วน สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อมาค่ะ เราจะดูจากน้ำเสียง หรือว่าโทนเสียงของบุคคล และสุดท้ายอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราถึงจะมาดูกันว่าคำพูดหรือว่าเนื้อหาที่เขาพูดออกมานั้นเป็นยังไง เห็นได้เลยนะคะว่าเรื่องของ first impression หลักๆ แล้วเราก็จะดูกันที่อวัจนภาษาค่ะ ส่วนกิจกรรม Internships Day one นะคะ เป็นกิจกรรมที่เราจะจำลองค่ะว่าในวันแรกของการเข้าไปฝึกงาน นิสิตจะพูดอะไรกับพี่เลี้ยงหรือว่าผู้ที่ดูแลการฝึกงานของเราบ้าง ซึ่งเราก็ต้องคิดแล้วค่ะว่าเราอยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับตัวเราให้พี่เขาได้ทราบบ้าง สิ่งหนึ่งที่ควรจะบอกเลยนะคะ ก็คือเราเรียนคณะอะไร สาขาอะไร รวมถึงทักษะความสามารถที่เรามีที่มันสอดคล้องกับตำแหน่งที่เราเข้าไปฝึกงานค่ะ ที่สำคัญเราก็ควรจะคำนึงถึงทั้งน้ำเสียงที่เราใช้ รวมถึงสีหน้าท่าทางที่เราแสดงออกมาด้วยค่ะ คือเราเข้าไปฝึกงานนะคะ เราควรจะทำให้เขาสัมผัสได้ถึงสองอย่างค่ะ คือความอบอุ่นกับความสามารถ ความอบอุ่นในที่นี้นะคะ ก็คือความเป็นมิตรสดใสจริงใจ รวมถึงทีท่าที่อ่อนน้อมแล้วก็พร้อมจะรับฟังค่ะ ส่วนความสามารถคือเราควรจะทำให้เขาสัมผัสได้ว่าเราเนี่ยเชื่อถือได้ มีความมั่นใจแล้วก็พร้อมที่จะทำงาน ซึ่งถ้าทำได้นะคะ แน่นอนว่าเราจะสามารถสร้างความประทับใจได้ตั้งแต่ day one ที่เข้าไปฝึกงานเลยค่ะ แต่พอสร้างได้แล้วสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั้น คือเราจะทำให้ความประทับใจคงอยู่ในระยะยาวได้ยังไง ซึ่งเราสามารถทำได้ค่ะ ถ้าเรารู้และเข้าใจกลยุทธ์ในการบริหารความประทับใจค่ะ
ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับตัวกลยุทธ์นะคะ เราต้องรู้จักการคิดเชิงกลยุทธ์กันก่อนค่ะ ซึ่งมันก็คือความสามารถทางความคิดเชิงบุคคล ที่มีทั้งความสร้างสรรค์และความแตกต่าง เกิดขึ้นภายใต้สถานการณ์ที่มีทั้งอุปสรรค หรือความไม่แน่นอนค่ะ การคิดเชิงกลยุทธ์มีวัตถุประสงค์เพื่อแก้ไขปัญหา หรือบรรลุเป้าหมายของปัจเจกบุคคลและองค์กร จากความคิดสร้างสรรค์จะนำไปสู่พื้นฐานของมุมมอง ที่จะทำให้ปัจเจกบุคคลและองค์กรประสบความสำเร็จ และมีการสร้างความได้เปรียบทางการค้าค่ะ อย่างไรก็ตามการคิดเชิงกลยุทธ์ในบริบทการฝึกงาน หมายถึง การนำทฤษฎีทางวาทนิเทศ เรื่องรู้เรา หรือการตระหนักรู้ในตนเอง และรู้เขา หรือการสื่อสารภายในองค์กร มาประยุกต์ใช้อย่างสร้างสรรค์ เพื่อแก้ไขปัญหาอย่างที่ณัฐรัตน์ได้กล่าวไปเบื้องต้นค่ะ เรามารู้จักกับกลยุทธ์ที่หนึ่งนะคะ เรื่องรู้เราหรือการตระหนักรู้ในตนเองค่ะ มันคือความสามารถในการตระหนักรับรู้และเข้าใจความรู้สึกความคิดของตนเอง รวมถึงเป็นความสามารถในการประเมินจุดเด่นจุดด้อยของตนเองอย่างตรงไปตรงมาค่ะ โดยเหตุนี้ผู้จัดโครงการก็ได้นำทฤษฎีหน้าต่างโจฮารีเข้ามาร่วมในกิจกรรม เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการสามารถเข้าใจและตระหนักรู้ในตนเองได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ โจเซฟ รูปและแฮร์รี่ เอ็งแฮมนะคะ ผู้คิดค้นทฤษฎีหน้าต่างโจฮารีกล่าวไว้ว่า การตระหนักรู้ภายในตนเองนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับฝ่ายเราเพียงฝ่ายเดียว แต่ยังขึ้นกับฝ่ายบุคคลอื่นที่เรามีปฏิสัมพันธ์ในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ ด้วยเหตุนี้นะคะ หน้าต่างโจฮารีค่ะ จึงแบ่งออกเป็นสองส่วน ก็คือส่วนเราและบุคคลอื่น มีทั้งหมดด้วยกันสี่บานค่ะ บานที่หนึ่งนะคะ Open Area ฝ่ายที่เราเปิดเผยออกไป เป็นส่วนที่บุคคลอื่นรับรู้แล้วก็รับรู้ตรงกันค่ะ ในส่วนนี้นะคะ วิทยากรเน้นย้ำว่าเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด เพราะเราต้องรู้จักกับ Open Area ของเราให้ดี เพื่อที่สามารถสื่อสารและเปิดเผยออกไปได้อย่างเหมาะสม ในบริบทการฝึกงานนะคะ สิ่งที่ควรจะสื่อสารออกไปก็คือเรื่องของความสามารถ สิ่งที่เรียนมา วิชาความรู้ หรือทักษะต่างๆ ที่เอื้อต่อการทำงานของเราค่ะ อย่างไรก็ตามก็จะมีส่วนที่ไม่เหมาะสมที่จะเปิดเผยออกไป อย่างเช่นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องครอบครัวเป็นต้น บานที่สอง blind area ค่ะ เป็นส่วนที่เราไม่รับรู้แต่บุคคลอื่นรับรู้ อาจจะเป็นในเรื่องของทักษะความสามารถ หรือการแสดงออกทางสีหน้า ซึ่งในส่วนนี้นะคะ วิทยากรกล่าวว่าต้องให้กัลยาณมิตรค่ะ มาเป็นผู้ชี้แนะ เพื่อที่เราจะได้สามารถปรับเรียนรู้และพัฒนาในส่วน blind area นี้ให้เป็น open area ต่อไปค่ะ บานที่สามนะคะ ก็คือ hidden area เป็นส่วนที่เราต้องการจะปกปิดไว้ไม่ให้ผู้อื่นรู้ ซึ่งในส่วนนี้นะคะ ถ้าเกิดขึ้นในบทฝึกงาน เราต้องระมัดระวังให้เป็นอย่างดีค่ะ เพราะว่าถ้าพี่เลี้ยงเกิดมารับรู้ในสิ่งที่เราพยายามจะปกปิด ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่พึงประสงค์ ก็อาจจะส่งผลต่อความประทับใจได้ค่ะ ปางสุดท้ายนะคะก็คือ unknown area ค่ะ เป็นส่วนที่เราไม่รู้และบุคคลอื่นก็ไม่รู้ค่ะ ส่วนนี้นะคะอาจจะเป็นในเรื่องของพฤติกรรมหรือความรู้สึกที่อยู่ในระดับจิตไร้สำนึก อาจจะเกิดขึ้นเมื่อมีวิกฤตบางอย่างทำให้ในส่วนที่เราไม่รู้นี้เปิดเผยขึ้นออกมาค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือกลยุทธ์ที่หนึ่งในเรื่องของการตระหนักรู้ภายในตนเองค่ะ อย่างไรก็ตามเพื่อที่เราจะสามารถสร้างและรักษาความประทับใจให้คงอยู่ยาวนานนั้น กลยุทธ์นี้อย่างเดียวไม่พอแน่นอนค่ะ เราต้องรู้จักกลยุทธ์ที่สองก็คือการสื่อสารภายในองค์กรหรือการรู้เขาค่ะ
การที่น้องๆนิสิตจะสามารถสร้างความประทับใจให้ยั่งยืนในองค์กรนะคะ สิ่งที่น้องๆต้องรู้เลยค่ะ อย่างแรกคือข้อมูลขององค์กรที่เรากำลังจะเข้าไปฝึกงานนะคะ ไม่ใช่แค่ทราบเพียงชื่อบริษัทค่ะ แต่เราควรจะทราบถึงวิสัยทัศน์พันธกิจขององค์กรที่เรากำลังจะเข้าฝึกงานค่ะ อย่างต่อมาคือเราต้องทราบความคาดหวังของผู้บังคับบัญชาหรือพี่เลี้ยงฝึกงานของเราค่ะ ว่าเขาคาดหวังให้เราปฏิบัติภารกิจหรือภาระงานยังไงให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ อย่างที่สามนะคะ เราต้องทราบถึงวัฒนธรรมองค์กรค่ะ ว่าองค์กรที่เรากำลังจะเข้าฝึกงาน เป็นองค์กรที่มีความเป็นไทยสูง หรือมีความเป็นนานาชาติปนอยู่ด้วย เพื่อให้เราสามารถปรับตัวได้เหมาะสมนั่นเองค่ะ และอย่างสุดท้ายที่เป็นกุญแจที่สำคัญที่สุดนะคะ คือการมีความรู้ด้านการสื่อสารองค์กรค่ะ การสื่อสารองค์กรนะคะ หรือว่า organization communication บางแห่งก็เรียกว่า internal communication ค่ะ คือกระบวนการสื่อสารทางวัจนภาษา อวัจนภาษา หรือกระบวนการสื่อสารโดยใช้ช่องทางการสื่อสารใดๆก็ตามค่ะ ที่ต้องการสร้างความตระหนักให้บุคลากรทุกคนในองค์กร ไม่ใช่แค่เพียงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในองค์กรเท่านั้นนะคะ หลังจากที่รู้เรื่องนิยามของการสื่อสารองค์กรกันแล้วนะคะ หลักคิดที่สำคัญอีกประการหนึ่งที่น้องๆทุกคนควรมีเพื่อเป็นอาวุธติดไว้เพื่อเข้าฝึกงานนะคะ คือเรื่องลำดับชั้นในองค์กร หรือว่าสายบังคับบัญชาในองค์กรค่ะ สายบังคับบัญชาในองค์กรหรือว่า Scalar Chain นะคะ คือสายงานที่แบ่งเป็นผู้บังคับบัญชา และก็ผู้ใต้บังคับบัญชาค่ะ ในบริบทของการฝึกงานนะคะ น้องๆนิสิตทุกคนจะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาค่ะ และมีผู้บังคับบัญชาก็คือพี่เลี้ยงการฝึกงาน หรือว่า supervisor ของน้องๆนั่นเองค่ะ ซึ่งพี่เลี้ยงเหล่านี้นะคะ จะมีหน้าที่ในการสอนงานดูแลน้องๆ และก็มีสิทธิ์ในการประเมินผลงานของน้องๆด้วยนะคะ เมื่อน้องๆมีความเข้าใจในเรื่องสายงานบังคับบัญชา น้องๆก็จะสามารถปรับตัวแล้วก็ปฏิบัติตนสื่อสารให้เหมาะสมในองค์กรได้นั่นเองค่ะ สำหรับทิศทางการสื่อสารในองค์กรนะคะ ก็จะประกอบด้วยอย่างแรกค่ะ การติดต่อสื่อสารจากบนลงล่างหรือว่า downward communication นะคะ เป็นการติดต่อจากผู้บังคับบัญชาไปยังผู้ใต้บังคับบัญชาค่ะ เช่นการสั่งงานหรือการประชุมในที่ฝึกงานค่ะ อย่างที่สองคือการติดต่อสื่อสารจากล่างขึ้นบน หรือ upward communication ซึ่งเป็นการสื่อสารจากผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างเช่นนิสิตนะคะ ไปยังผู้บังคับบัญชาหรือว่าพี่เลี้ยงฝึกงานของเรานั่นเองค่ะ เช่นการรายงานผลการปฏิบัติงานว่างานเราไปถึงไหนแล้ว อย่างที่สามคือการสื่อสารในแนวนอนค่ะ หรือ horizontal communication เป็นการสื่อสารในแนวทางเดียวกันกับกลุ่มงานเดียวกัน อย่างเช่นนิสิตคุยกับนิสิตด้วยกัน ก็นับเป็นการสื่อสารในแนวนี้ค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะ คือการติดต่อสื่อสารในแนวทแยง หรือว่า diagonal communication ค่ะ ซึ่งมักเป็นการสื่อสารข้ามแผนกและข้ามสายงานค่ะ เช่นผู้จัดการฝ่ายบุคคลติดต่อไปยังพนักงานฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ หลังจากที่ได้รู้เรื่องทิศทางการสื่อสารไปแล้วนะคะ ปกติข่าวสารที่ทุกคนจะติดต่อสื่อสารตามทิศทางต่างๆที่ได้กล่าวไปค่ะ ก็จะมีข่าวสารเรื่องงาน ก็คือเป็นภาระงานต่างๆที่ทุกคนในองค์กรเนี่ยสามารถติดต่อสื่อสารกันได้ว่าวันนี้งานชิ้นนี้จะต้องทำไปในลักษณะไหน อย่างต่อมาคือข่าวสารเกี่ยวกับระเบียบหรือนโยบายต่างๆค่ะ ก็คือเป็นกฎข้อบังคับในองค์กรนั่นเองค่ะ และอย่างที่สามนะคะ เป็นข่าวสารเกี่ยวกับความสัมพันธ์ค่ะ ซึ่งเป็นการปฏิสัมพันธ์ระหว่างบุคลากรในองค์กรนะคะ เป็นการพูดคุยกันทั่วไปเลยค่ะ เพื่อกระชับความสัมพันธ์ในองค์กรค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะ คือข่าวสารเกี่ยวกับสิ่งใหม่ๆ หรือ innovative message ค่ะ อาจจะเป็นข้อมูลใหม่ๆที่เข้ามาในองค์กรนะคะ แล้วก็เป็นที่รับรู้กันในบุคลากรฝ่ายต่างๆค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ แม้เด็กๆทุกคนจะทราบข้อมูลพื้นฐานของการสื่อสารองค์กรแล้วนะคะ และทราบว่ากฎระเบียบขององค์กร หรือว่า job description ภาระหน้าที่ของเราเนี่ยควรจะปฏิบัติตนในส่วนไหน เราอยู่ภายใต้การดูแลของใครนะคะ แต่อย่างหนึ่งที่อาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย ก็คือการเกิดความขัดแย้ง หรือบทบาทที่ขัดแย้งของตัวนิสิตเองในองค์กรค่ะ ซึ่งความขัดแย้งทางบทบาทสามารถแบ่งออกได้เป็นสี่ลักษณะ ดังนี้ค่ะ อย่างแรกเลยคือความขัดแย้งที่เกิดขึ้นภายในตัวบุคคลค่ะ เช่นนิสิตฝึกงานนะคะ รู้สึกไม่มีความสุขกับงานที่ตนเองทำ เนื่องจากเกิดความสับสนว่าตัวเองเนี่ยสามารถทำงานที่ได้รับมอบหมายได้เต็มศักยภาพหรือเปล่า อย่างที่สองค่ะ คือความขัดแย้งที่เกิดจากการมีบทบาทภาระหน้าที่มากกว่าหนึ่งบทบาท เช่นนิสิตฝึกงานนะคะ เกิดความสับสน และก็ไม่สามารถบริหารเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เนื่องจากน้องได้รับมอบหมายชิ้นงานมากกว่าหนึ่งชิ้นงานค่ะ น้องเลยไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าจะทำงานชิ้นไหนก่อนค่ะ อย่างที่สามนะคะ คือความขัดแย้งที่มาจากการได้รับสารต่างกัน จากแหล่งข้อมูลที่ต่างกันค่ะ เช่นนิสิตฝึกงานนะคะ ได้รับมอบหมายงานชิ้นหนึ่งโดยผู้จัดการฝ่ายคนแรกค่ะ อธิบายวิธีการทำงานมาอย่างหนึ่งเลย ส่วนผู้จัดการฝ่ายคนที่สอง ซึ่งอยู่แผนกเดียวกับคนแรกนะคะ ก็ได้ให้คำอธิบายวิธีการทำงานอีกแบบหนึ่ง นิสิตจึงเกิดความสับสนค่ะ ว่าควรทำตามคำสั่งของใครกันแน่ และอย่างสุดท้ายค่ะ คือความขัดแย้งจากการได้รับสารต่างกัน จากแหล่งข้อมูลเดียวกัน เช่นนิสิตได้รับมอบหมายงานชิ้นหนึ่งจากหัวหน้างานของตนค่ะ แต่เมื่อเวลาผ่านไป หัวหน้าอาจสื่อสารให้นิสิตเข้าใจถึงกระบวนการทำงานในอีกวิธีหนึ่ง ซึ่งแตกต่างจากตอนแรกที่หัวหน้าได้บอกไว้อย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ ทำให้น้องๆรู้สึกสับสน และก็ไม่แน่ใจว่าคำสั่งไหนที่น้องๆควรยึดเป็นหลักในการทำงานค่ะ ดังนั้นนะคะ เมื่อปัญหาเกิดขึ้น น้องๆต้องมีกลยุทธ์ในการรู้เขาและแก้ไขให้ตรงจุดค่ะ ตัวอย่างกลยุทธ์ที่น้องๆสามารถนำไปใช้ได้แน่นอนในบริบทการฝึกงานนะคะ อย่างเช่น อย่างแรกค่ะ การสังเกต ใช้กับข้อมูลที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ น้องๆสามารถสังเกตได้ว่า บุคคลในที่ฝึกงานเขามีความสัมพันธ์กันยังไงค่ะ น้องๆจะได้ปรับตัวให้เหมาะสม อย่างที่สองคือการถามโดยตรงค่ะ คือน้องๆสามารถสอบถามข้อมูลเรื่องงาน เรื่องการประเมินผลงาน หรือการเข้าทำงานกับหัวหน้างานได้โดยตรงค่ะ อย่างที่สามคือการถามแบบอ้อม ใช้ในข้อมูลที่อาจสร้างผลในสังคมนะคะ หรือเป็นข้อมูลที่มีความอ่อนไหวนิดนึง น้องๆก็ใช้วิธีการถามแบบอ้อมๆแทนการถามตรงค่ะ อย่างต่อมานะคะ คือการถามผ่านบุคคลที่สามค่ะ ใช้กับข้อมูลบางอย่างที่ควรถามจากบุคคลอื่น มากกว่าถามตรงๆกับหัวหน้างานของเราค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะ การทดสอบขีดจำกัดที่น้องๆสามารถทำได้ค่ะ เช่น น้องๆทำพฤติกรรมหนึ่งแล้ว ได้รับคำชม น้องๆก็สามารถทำพฤติกรรมนั้นต่อได้ แต่ว่าหากน้องๆถูกตำหนิหรือถูกว่าเนี่ย น้องๆก็ควรจะเลิกพฤติกรรมนั้นนะคะ โลกแห่งการฝึกงานนะคะ จึงเป็นโลกแห่งการที่นิสิตก้าวเข้าสู่ความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นค่ะ ซึ่งอาจจะแตกต่างกับชีวิตการเป็นนักศึกษาในมหาวิทยาลัยอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการมีความรู้ทั้งการรู้เรารู้จักตัวเอง และรู้เขารู้ข้อมูลเรื่องการสื่อสารองค์กร จึงเป็นเรื่องสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ
หลังจากที่ผู้เข้าร่วมโครงการได้รู้และเข้าใจทั้งในเรื่องการตระหนักรู้ในตนเอง หรือว่ารู้เรา รวมถึงการสื่อสารภายในองค์กรเบื้องต้น หรือว่ารู้เขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะสามารถนำมาใช้ในการบริหารความประทับใจได้ค่ะ แต่ว่าตอนที่เราเข้าไปฝึกงานจริงๆ เราก็มีโอกาสที่จะได้เจอกับผู้คนมากมาย เหตุการณ์หลากหลาย รวมถึงเหตุการณ์ที่เราไม่คาดฝัน หรืออาจต้องเจอกับสถานการณ์วิกฤต ทั้งในเชิงการทำงานและเชิงความสัมพันธ์ค่ะ อย่างเช่นเราอาจจะทำงานที่รับมอบหมายผิดพลาด หรือว่าคนในทีมที่เราทำงานอาจจะทะเลาะกัน ซึ่งผู้จัดโครงการก็ได้ไปรวบรวมเคสวิกฤตที่เกิดขึ้นตอนที่นิสิตเข้าไปฝึกงาน และนำมาออกแบบเป็นกิจกรรม Crisis นี้เพื่อเธอ ซึ่งเป็นกิจกรรมสุดท้ายนะคะ ที่ผู้เข้าร่วมโครงการจะได้นำความรู้เนี่ยมาลองประยุกต์ใช้จริง ทั้งในเรื่องการประเมินตนเอง ประเมินฝ่ายตรงข้าม ประเมินสถานการณ์ และที่สำคัญค่ะจะได้ใช้กลยุทธ์มาลองจัดการแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง โดยยังทำให้คนรอบข้างรู้สึกประทับใจในตัวเราได้อยู่ โดยเราได้แบ่งผู้เข้าร่วมโครงการนะคะ ออกเป็น สี่ กลุ่ม แล้วก็แจกโจทย์สถานการณ์แตกต่างกันไปค่ะ หลังจากให้เวลาในการระดมความคิด พวกเขาก็จะออกมานำเสนอข้างหน้าค่ะ
สถานการณ์ที่กำลังจะพูดถึงนะคะ ก็เป็นโจทย์จากกลุ่ม Impression ที่ว่า เมื่อคุณได้เข้าไปฝึกงานในแผนก A เป็นระยะเวลาหนึ่ง แต่พี่เลี้ยงของคุณไม่ได้มอบหมายงานอื่นๆให้กับคุณ นอกจากการชงกาแฟหรือการถ่ายเอกสาร แล้วคุณจะมีวิธีการสื่อสารอย่างไร ให้พี่เลี้ยงคุณไว้วางใจและมอบหมายงานให้ค่ะ วิทยากรให้คำแนะนำว่า คุณควรไตร่ตรองสาเหตุก่อนว่าทำไมพี่เลี้ยงถึงไม่มอบหมายงานอย่างอื่นให้กับคุณ ซึ่งสาเหตุนั้นอาจจะมาจากตัวบริษัทเอง ที่บริษัทอาจจะไม่ได้มีงานหรือ Project ในช่วงเวลานั้นทำให้พี่เลี้ยงไม่ได้มอบหมายงานให้ รวมถึงคุณก็ควรจะสังเกตพี่เลี้ยงว่า พี่เลี้ยงไม่ได้มอบหมายงานให้กับนิสิตฝึกงานคนอื่นด้วยหรือไม่ หรือเป็นเพียงแค่คุณเพียงคนเดียว สาเหตุที่สองก็อาจจะมาจากตัวคุณค่ะ ที่ว่าคุณไม่ได้แสดงความสามารถหรือศักยภาพในการทำงานให้พี่เลี้ยงเห็น ดังนั้นการที่พี่เลี้ยงมอบหมายงาน ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายเอกสารหรือชงกาแฟ คุณก็ควรจะทำมันให้ดี ใส่ใจในรายละเอียด เพื่อที่จะแสดงให้เขาเห็นว่า คุณสามารถทำงานเล็กๆนี้ออกมาได้อย่างดี และมีความรอบคอบค่ะ ในภายหลังคุณก็ยังสามารถสอบถามพี่เลี้ยงทั้งทางตรงหรือทางอ้อม ว่าสามารถช่วยงานในบริบทอื่นๆได้หรือไม่ ถ้าเกิดคุณนะคะ สื่อสารด้วยวิธีการนี้ก็จะทำให้คุณเข้าใจสาเหตุของพี่เลี้ยงที่แท้จริง รวมถึงยังสามารถรักษาความประทับใจที่คุณได้สร้างไว้ในตอนต้นอีกด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมของโครงการปริญญานิพนธ์ The Intern กลยุทธ์บริหารความประทับใจในที่ฝึกงาน ผู้จัดโครงการทั้ง สาม คนต้องขอขอบพระคุณ วิทยากร ที่ปรึกษา ทีมงาน และผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่านที่ให้การสนับสนุนโครงการเป็นอย่างดี และพวกเราหวังว่าผู้ที่ได้รับชมวิดีโอนี้จะได้รับความรู้ และสามารถนำกลยุทธ์ไปประยุกต์ใช้ในบริบทการฝึกงาน และบริบทอื่นๆ เพื่อสร้างและบริหารความประทับใจให้คงอยู่ยาวนานค่ะ ขอบคุณค่ะ